เอาใครว่าจีบสาวไอคอนสยามยาก ลองดู เริ่มจากแต่งตัวให้เลิศแบบบ่าวใต้ต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเบาๆ รองเท้าผ้าใบเท่ๆสักคู่ ไปเดินเฉิดฉายแถวริมน้ำเลยพี่น้อง พอสบตาปุ๊บ ยิ้มให้แบบคนเหนือ อู้คำหวานๆเข้าไป น้องงามแต้ๆเนอะรับรองสาวๆเขินม้วน จากนั้นทำทีเป็นคนอีสานถามทางแบบเนียนๆ น้องครับน้อง มองถ่ายรูปสวยๆ อยู่ใสครับ ได้คุยกันแล้วก็หาเรื่องชวนคุยต่อเลย ที่สำคัญอย่าลืมทำตัวเป็นคนกรุงเทพ มั่นใจเข้าไว้ ชมเขาแบบไม่อ้อมค้อม คุณสวยจนไอคอนสยามดูจืดไปเลยครับ สุดท้ายก่อนจากกัน ทิ้งท้ายด้วยคำคม ความรักก็เหมือนลิฟต์ไอคอนสยาม ถึงจะขึ้นไปสูงแค่ไหนก็ต้องลงมาอยู่ดี แต่ถ้าใจตรงกันก็ขึ้นไปชั้นบนสุดด้วยกันได้ เป็นไงเฟี้ยวไหมล่ะ